เดี๋ยววันนี้ผมขอแชร์และกันประสบการณ์แล้วกันเนาะแล้วก็แนวทางการคิดวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับ floating solar แล้วกัน ซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะมี กว้างขวางในประเทศไทยแล้วกันนะครับ แต่ว่า ถึงแม้มันจะดู ไม่ซับซ้อนแล้วกัน โดยลักษณะที่เพียงว่า เราแค่เอาทุ่นมาลอยน้ำเนาะแล้วก็เอาสายไปยึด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 นะครับ ให้มันอยู่ได้ แต่ว่ามันมีแนวความคิดแล้วก็วิธีการวิเคราะห์ แล้วก็วิธีการ ที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพการออกแบบนะครับ แล้วก็ รวมถึงการบำรุงรักษาด้วย นะครับ เพื่อให้งานดีไซน์เนี่ยมันออกมามีประสิทธิภาพดีที่สุด ส่วนทางบริษัทสิงห์ธราเนี่ยก็ได้รับ ได้ทำการออกแบบ floating solar ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ตั้งแต่เกาะขนาดไม่กี่กิโลวัตต์นะครับ จนถึงเกาะขนาดเป็น สิบ เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งราย ในแต่ละขนาดก็มีแนวทางความคิดที่อาจจะ ไม่เหมือนกันแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมอยากจะมาแชร์แล้วกันนะเพื่อให้ดูว่ากระบวนการความคิดในการออกแบบนะครับ มันมีลักษณะเป็นยังไงรวมถึงแชร์เทคนิคในการออกแบบด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านใดนำความคิดอันนี้ หรือว่าได้ไปทำงานในลักษณะเดียวกันก็เอาลักษณะความคิดเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ได้ นะครับ ครับผม ครับ ลำดับถัดไปนี่ผมขอนำเสนอตัว หัวข้อที่เราจะ คุยกันประเด็นวันนี้เลยเนาะนะครับ ซึ่ง ผมน่าจะน่าจะเห็นจอแล้วนะ นะครับ ก็อันนี้เราเราพูดถึงลักษณะของไอ้ตัว mooring และ anchor design แล้วกัน เพราะว่าไอ้ตัวทุ่นลอยเนี่ยครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็น ชิ้นส่วนสำเร็จที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถจะจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แต่ นะครับ แล้วแล้วเราก็ต้อง พึงสั่งพึงพึงเข้าใจด้วยว่าทุ่นลอยที่มาจากจากแต่ละโรงงานเนี่ยมันมีข้อจำกัดไม่เหมือนกัน นะครับ มันเลยจำเป็นจะต้องเอาลักษณะพวกนี้มา วิเคราะห์ในการออกแบบด้วยนะครับ ผม ให้ดูรูปตัวอย่างของตัวแผงโซล่านะครับ ที่เราใช้อยู่ใน ในการทำ floating solar จะเห็นได้ว่าขนาดเนี่ยถ้าเราดูตรงนี้ครับก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ขนาดเป็นร้อยเมตรเนาะถ้าเราเคยออกแบบ อาคารให้มารับแรงลมนะครับ ก็จะทราบว่ามันขึ้นอยู่กับความกว้างเป็นหลักแล้วกันนะยิ่งกว้างนะไอ้ pressure ที่เกิดขึ้นต่อ เกิดขึ้นต่อความกว้างเนี่ยรวมกันเป็นแรงเนี่ยยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆมันก็จะแรง มันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้เนี่ยมันลอยอยู่บนน้ำเนี่ยครับมันก็จะมี แรงที่กระทำที่เพิ่มขึ้นก็คือแรงที่เกิดขึ้นจากกระแสน้ำแล้วก็แรงที่เกิดขึ้นจากคลื่นด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องมา ใช้ในการพิจารณาด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการยึดโยง นะครับก็จะเห็นได้ว่าลักษณะการยึดโยงในปัจจุบันที่นิยมใช้กันอยู่นะครับ ก็ลักษณะเป็นลักษณะของตัว เชือกลวดนะครับ แล้วก็ต่อกับตัว อันนี้เราเรียกว่า spreader bar นะครับ เพื่อกระจายแรงนะครับให้เข้าหูนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันเป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีหูลักษณะที่เป็นพลาสติก ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยลักษณะโครงสร้างจะมีลักษณะกึ่งๆแบบนี้ทั้งหมด นะครับ ก็ จุดอ่อนเลยนะครับ ที่จะเห็นได้ว่าเราลักษณะก็คือจุดที่พังส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นหู นะครับ ที่อยู่บริเวณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นในการออกแบบก็ต้องมีการพิจารณาว่า แรงกระทำในแต่ละหูเนี่ยมันกระทำเท่าไหร่ แต่ ถ้า ระบบของเราเป็นระบบง่ายๆนะครับ มีเชือกสองเส้นสามเส้นนะครับ มันก็สามารถคำนวณได้โดยตรงนะอาจจะใช้สูตรคำนวณมือในการหาคำตอบก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเชือกของเราเนี่ยมันมีมากกว่าสองเส้นสามเส้นนะครับ อ่ามันมีแนวโน้มที่ว่าแรงของเราเนี่ยมันจะมีการกระจายไม่ตรงตัว การกระจายไม่ทั่วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่สามารถที่จะสามารถคำนวณมือเพื่อหาคำตอบได้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของ เกาะ นะครับที่เราใช้ ในการ พิจารณาออกแบบแล้วกันนะซึ่งเป็นตัวอย่างที่เราจะใช้วันนี้นะครับ จะเห็นว่าลักษณะเกาะที่เราออกแบบนะครับ มันจะมีหลักการอยู่นิดหน่อย ซึ่งเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยผมจะค่อยๆอธิบายไปว่าทำไมมันออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเอาคำตอบมาให้ดูก่อนว่า สมมุติว่าเกาะที่เราใช้ออกแบบเนี่ย นะครับ มันหน้าตาสุดท้ายเป็นยังไง สิ่งที่เราจะสังเกตได้นะครับ ในโครงการนี้มันมีเกาะอยู่สามเกาะด้วยกันนะครับ น้ำลึกประมาณสามสิบเมตรนะครับ แล้วก็ ระดับน้ำเนี่ยครับมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสิบเมตรจนถึงสามสิบเมตรนะครับ ก็คือระดับน้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยี่สิบเมตร นะครับ การที่มันมีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำเยอะขนาดนี้เนื่องจากว่าโครงการนี้เป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ มันก็มีการสูบน้ำออกไปใช้ในฤดูแล้งนะครับ แล้วก็มีน้ำเติมเข้ามาในฤดูฝน ทำให้ระดับน้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเทียบกับการออกแบบนอกชายฝั่งแล้วเนี่ยสถานการณ์อันนี้ค่อนข้างจะวิกฤตกว่า นะครับ เนื่องจากว่า ระดับน้ำที่เปลี่ยนแปลงในทะเลเนี่ยเต็มที่สูงสุดเลยเนี่ยก็ไม่ไม่รวมไม่รวมคลื่นนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกเมตร นะครับ แต่ลักษณะนี้มันแปลเปลี่ยนแปลงถึงยี่สิบเมตรนะครับ มันจะมีผลต่อการออกแบบเหมือนกัน โดยเฉพาะในกรณีที่โดยเฉพาะมันจะมีผลต่อลักษณะของเชือกนะครับ คือเชือกมันจะตึงแล้วก็หย่อน นะครับ ถ้าเกิดน้ำลงนะครับ เราคิดง่ายๆเชือกมันก็จะหย่อนนะครับ น้ำน้ำขึ้นเชือกมันก็จะตึง นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายในลักษณะ อธิบายสาเหตุต่อไปนะครับ ทีนี้เราขอให้ดูในเกาะกลางนะครับ ที่เป็น เอฟ พี วี Island สอง นะครับ เมื่อเราซูมเข้าไปนะครับ อันนี้คือการออกแบบ จะเห็นได้ว่า นะครับตัว เอฟ พี วี Island สองเนี่ยมีการยึดโยงนะครับทั้งสี่ทิศนะครับโดยลักษณะของเกาะเนี่ยมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับเกือบเกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วกัน นะครับลักษณะเกาะที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเห็นได้ว่า จำนวนจุดยึดโยงนะครับที่อยู่รอบด้านนี้มันมีลักษณะไม่เท่ากัน นะครับโดยที่ที่เราเห็นอันนี้ครับจุดยึดโยงที่อยู่ทางด้านทิศเหนือและก็ใต้นะครับ เนาะถ้าเห็นเราความกว้างเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันแล้วครับก็คือความกว้างของเกาะอันนี้มีความกว้างประมาณสองร้อยเมตรนะครับแต่ความยาวของเกาะเนี่ยมีความยาวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร นะครับในขณะที่ความกว้างของเกาะเนี่ยมีความยาวประมาณสองร้อยเมตรนะครับเราต้องใช้สมอยี่สิบจุดด้วยกัน นะครับแต่ความ แนวตั้งของเกาะนะครับมีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับเราจะใช้สมออยู่ประมาณสิบสองจุดด้วยกัน นะครับก็จะเห็นได้ว่าการกระจายตัวของสมอเนี่ยในทิศเหนือใต้กับทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกเนี่ยมันมีลักษณะไม่เท่ากัน นอกจากนี้บริเวณนี้ครับแทนที่เราจะสามารถดำเนินการตรงๆได้ นะครับแทนที่จะเป็นเส้นตรงๆตรงๆเนี่ยปรากฏว่าเราสามารถไม่สามารถดำเนินเส้นตรงๆได้นะครับเนื่องจากว่าลักษณะการก่อสร้างบริเวณหน้างานเนี่ยมีอุปสรรค นะครับเราไม่สามารถ ฝังสมอหรือว่าเสาเข็มบริเวณพื้นที่ที่เราต้องการได้นะครับจะต้องมีการแก้ไขนะครับเนื่องจากว่าบริเวณบริเวณนี้ก่อสร้างไม่ได้อันนี้เป็นปัญหาหลักเลยแล้วกันนะครับเวลาเราทำการออกแบบ floating solar ใน ในบ่ออ่างเก็บน้ำนะครับบริเวณรอบๆอ่างอาจจะมีอุปสรรคในการก่อสร้างเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งเราไม่สามารถดำเนินการเข้าไปก่อสร้างได้ นอกจากนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะต้องพึงระวังไว้นะครับก็คือในพื้นที่ถึงแม้จะเป็นบ่อครับบางทีอาจจะมีช่องลำรางสาธารณะ นะครับซึ่งจะขวางนะครับเราไม่สามารถสร้าง floating solar ค่อมลำรางสาธารณะได้นะครับมันเป็นการกีดขวางการสัญจร นะครับมันก็จะเป็นตัว driver ในการออกแบบแล้วกันอันนี้เป็น driver ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ นะครับส่วนที่ควบคุมได้คือเราจะมาออกแบบให้สอดคล้องกับสภาวะแวดล้อมที่เราต้องใช้ในการออกแบบนะครับ อ่าก็จะเห็นว่า ตัวลักษณะ floating solar เนี่ยเราพยายามจะดีไซน์ให้เป็นเกาะสี่เหลี่ยมแล้วกันแล้วก็ประเด็นก็คือว่าไอ้จำนวนสมอเนี่ยในทิศเหนือกับทิศใต้นะครับกับทิศตะวันออกตะวันตกเนี่ยมันมีปริมาณไม่เท่ากันนะครับโดยทิศเหนือกับทิศใต้เนี่ยมันจะมีความหนาแน่นมากกว่านะครับทิศตะวันออกตะวันตกนะครับ อันนี้ให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้เป็น floating solar ขนาดเล็กนะครับขนาดประมาณ สี่สิบคูณสี่สิบ เมตรนะครับก็จะเห็นได้ว่า ลักษณะที่เราออกแบบไปครับเราพยายามจะออกแบบให้ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม นะครับโดยที่อันนี้จะออกมาลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับโดยที่มีความกว้างมากกว่า มีปริมาณ โซล่าครับในทิศตะวันตกตะวันออกเนี่ยมากกว่าทิศเหนือใต้นะครับก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านอนๆนะครับไม่ใช่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้งๆ ก็จะเห็นได้ว่าในลักษณะแบบนี้ก็มีปัญหาเชิงอุปสรรคการก่อสร้างเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่เราไม่ถ้าเกิดเราต้องการจะโยงเกาะนี้ครับมาอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้ นะครับก็จะเห็นได้ว่าเราต้องใช้เชือกลวดเนี่ยที่มีปริมาณค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วมันก็จะขวางพื้นที่ที่ส่วนที่เหลือของเกาะไม่สามารถใช้ในในการพัฒนาได้ นะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำการระบบยึดโยงนะครับโดยที่แตกแรง เพื่อที่แรงเนี่ยเพื่อที่เชือกลวดของเราครับจะไม่จำเป็นที่จะต้องขวางขึ้นไปข้างบน นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่เข้าทั่วไป นะครับเวลาเราจะทำการออกแบบ ตัว floating solar นะครับทีอันนี้รูปนี้ให้ดูแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่จะต้องพิจารณาในการออกแบบ floating solar หลักๆเลยก็คือการพิจารณาน้ำขึ้นน้ำลงนะครับโดยที่ น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันมีผลต่อความตึงของเชือก นะครับขึ้นอยู่กับว่า ระบบ mooring ของเรามาอยู่บนไหนระบบ mooring นี่มีอยู่สองแบบแล้วกันนะครับระบบ mooring ที่อยู่บนฝั่งกับบริเวณที่ mooring ที่อยู่ใต้น้ำในกรณีนี้ครับเราทำเป็นสมอ นะครับสมออันนี้ครับนะถ้าเกิดน้ำขึ้นปั๊บ มันก็มีแนวโน้มที่ว่าเชือกของเราเนี่ยจะหย่อนนะครับแต่ถ้าเกิดน้ำลงปั๊บเชือกของเราก็จะตึงนะครับซึ่งเราจะต้องเผื่อบริเวณลวดให้ดี นะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันลงแล้วเชือกเราตึงแล้วนะครับไอตัวโซล่าของเราก็จะลอย นะครับแต่ถ้าเกิดเราปล่อยเชือกหย่อนมากไปนะครับลมเนี่ยมันก็จะพัดให้เคลื่อนที่ซ้ายขวาได้ นะครับพอเคลื่อนที่ซ้ายขวาเยอะๆเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อประสิทธิภาพในการผลิตไฟเหมือนกันนะครับโดยกรณีที่เกาะเนี่ยเกิดการหมุนเอียง นอกจากนี้แล้วเนี่ยบางบางท่านนะครับบางท่านเวลาเห็นแผงโซล่าลักษณะแบบนี้ก็พยายามจะใส่เกาะให้เต็มพื้นที่นะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดน้ำมันลงเยอะๆนะครับบางทีเนี่ยเกาะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมาชนกับ slope บริเวณนี้นะครับเราบางทีก็ไม่สามารถจะใส่โซล่าเนี่ยให้เต็มทั้งพื้นที่ได้ นะครับมันจะต้องเผื่อการเคลื่อนตัวนะครับแล้วก็เผื่อ เผื่อ slope นะครับในบริเวณบ่อด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะครับ ของการออกแบบแล้วกันทีนี้ผมจะมา นำเสนอแล้วกันนะกระบวนทัศน์นะครับในการออกแบบนะครับโดยเราแบ่งออกเป็น แปดส่วนด้วยกันนะครับอันแรกก็คือตัว มาตรฐานที่ใช้ในการออกแบบนะครับในส่วนที่สองก็จะเป็น ความต้องการในการออกแบบนะครับหรือว่า design requirement นะครับอันนี้มันไร้มาจากลูกค้าเป็นหลักนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือการคำนวณโหลด นะครับที่จะเข้าในการวิเคราะห์นะครับซึ่งเราจะวิเคราะห์นี่ก็มีส่วนใหญ่ก็คือเป็น กระแสลมนะครับกระแสน้ำแล้วก็คลื่น นะครับแล้วก็ตัว ลักษณะของตัว pontoon หรือว่า floating type เองนะครับว่า ไอตัวระบบ floating เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แบบนะครับแล้วก็การ ยึดโยงนะครับรูปแบบการยึดโยงนะครับ นะครับรวมทั้งระบบฐานรากด้วยนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ในในสภาวะสถิตนะครับแล้วก็ในสภาวะพลศาสตร์รวมถึง บทเรียนนะครับที่ผมได้ ที่ผมได้ประสบมานะครับในในการออกแบบและการใช้งานนะครับ ปกตินะครับออกแบบนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเราโค้ดที่ใช้ในการออกแบบโดยตรงเนี่ยครับตอนนี้นะครับมันจะมีหลักๆเลยที่อยู่ในตลาดที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้ก็คือ ดี เอ็น วี อาร์ พี ศูนย์ห้าแปดสี่ นะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่ใช้สำหรับออกแบบตัว floating solar โดยเฉพาะเลยแล้วกันนะครับนะซึ่งถ้าเข้าไปในอินเทอร์เน็ตตอนนี้นะครับ อาจจะพอหาพอหาโหลดรุ่นเก่าๆได้อยู่นะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยตอนนี้เขาเนื่องจากว่า ดี เอ็น วี นะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาพิมพ์แจกฟรีนะครับแล้วช่วงหลังเนี่ยเพิ่งมาเก็บตังค์อยู่ประมาณ ห้าหก ปีเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเกิดลองเข้าไปในอินเทอร์เน็ตก็อาจจะมีเวอร์ชันเก่าๆที่พอโหลดได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ก็อาจจะโหลดไม่ได้แล้วแต่ว่าผมสรุปในหลักการก็คือว่าในเอกสารเล่มนี้ครับไม่ได้บอกวิธีออกแบบอะไรเลยนะครับ เป็นบอกวิธีหลักการการออกแบบแล้วกันนะครับ ซึ่งหลักการการออกแบบอันนี้เขาก็จะพิจารณาว่าไอ้โค้ดอันนี้ครับมันจะบอกว่าจะออกออกออกแบบเนี่ยต้องคำนึงถึงโหลดอะไร วิธีพิจารณายังไงนะครับ แล้วก็วิธีการบำรุงรักษานะครับ เป็นเหมือนกับ outline เฉยๆว่าต้องดำเนินงานยังไงนะครับ แต่ว่าเอกสารเล่มนี้ครับ มันจะมีอ้างอิงไปที่เอกสารอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ ดี เอ็น วี อาร์ พี ซี สองศูนย์ห้า อันนี้ครับเป็นเอกสารที่เอาไว้ชี้แจงวิธีการคำนวณโหลดเข้าโครงสร้างของเราแล้วกันนะครับ ว่าโหลดที่เข้าโครงสร้างมันเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันจะบอกถึงตัว wind แรงลมนะครับ แรงกระแสน้ำแล้วก็คลื่นนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับ ที่เราใช้ในการคำนวณแรงลมนะครับ ทีนี้ส่วนที่มีส่วนที่เราใช้อ้างอิงอีกอันหนึ่งก็คือตัว British Standard บี เอส หกสามสี่เก้าขีดหนึ่งนะครับ British Standard อันนี้ครับมันเอาไว้คำนวณหาคลื่นนะครับ โดยที่ถ้าเราจำกันได้สมัยเรียนวิธีวิชาไฮดรอลิกหรือ Water Resource Engineering นะครับ เมื่อเรารู้ความเร็วลมแล้วเราไปคำนวณหาระยะ fetch length นะครับ เราก็จะได้ความความสูงของคลื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่าอุบัติของคลื่นนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็จะได้คลื่นในการออกแบบนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ เนื่องจากว่าแรงในการคำนวณเนี่ยมันเป็นแรงลมเป็นหลักนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราก็อ้างอิงตัวมาตรฐานของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ในการคำนวณแรงลมนะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่ใช้อยู่นะครับ มันอาจจะมีโค้ดอื่นที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอส ซี อี เจ็ด นะครับ หรือว่า เจ ไอ เอส นะครับ ซึ่งซึ่งก็มีลักษณะในการคำนวณลมเหมือนกันนะครับ ก็ไม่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 ผิดนะครับ เพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าผมใช้โค้ดนี้เป็นหลักในการออกแบบนะครับ แล้วก็มันอ้างอิงมาถึงโค้ดนี้นะครับ ผมเลยนำนำ ดี เอ็น วี อาร์ พี ซี สองศูนย์ห้า เนี่ยมาใช้ในการออกแบบแล้วกันนะครับ อ๋อไม่ไปซะแล้วครับทีนี้ตัวแรงที่ใช้กระทำในโครงสร้างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแรงที่กระทำในโครงสร้างเนี่ยมันก็จะมีหลักๆเลยก็คือ wind wave และ current นะครับ wind หาได้จากไหนนะครับแรงลมก็ปัจจุบันนี้ก็หาได้จากโค้ด ดี ที พี นะครับหรือตัวโค้ดของของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาคือไอ้ wind load เนี่ยครับเราต้องใช้ wind อะไรนะครับ hourly wind speed gust speed หรือแล้วคาบอุบัติเท่าไหร่อันเนี้ยในโค้ดไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่ามันต้องใช้ที่คาบอุบัติเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อพิจารณาจากอายุของโครงสร้างแล้วกันนะครับตัว floating solar นะครับตัว floating solar นะครับอายุการใช้งานเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วกันถ้าเราดูรายการความคุ้มทุนแล้วกันนะในการออกแบบนะครับเนาะมันก็จะอยู่ที่ประมาณสิบกว่าปีนะครับแต่ว่าวางแผนการใช้งานจริงเนี่ยมันจะอยู่ที่สามสิบปีเพราะฉะนั้นคาบอุบัติที่เราเอามาใช้ในการออกแบบเนี่ยครับก็ถ้าเกิดเป็นโค้ด offshore ทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดอายุเกินสิบปีนะครับเขาจะแนะนำให้ใช้นะครับคาบอุบัติของการออกแบบนะครับมันอยู่ที่หนึ่งร้อยปีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยคาบอุบัติของ wind speed เนี่ยมันจะอยู่ที่ห้าสิบปีนะครับอันนี้เราก็ต้องเอามา factor คำนวณเป็นหนึ่งร้อยปีนะครับหรือว่าในกรณีที่ใช้ห้าสิบปีก็ก็ไม่ error มากนักนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำแล้วกันนะครับส่วนคลื่นนะครับมัน derive มาจาก wind นะครับเมื่อเราได้ข้อมูลลมปั๊บนะครับเราก็เอาข้อมูลลมอันนี้ครับไปหาคลื่นโดยใช้โค้ด บี เอส ทีนี้การหาคลื่นที่จากจากลมเนี่ยครับมีข้อสังเกตนิดหนึ่งแล้วกันนะครับในโค้ดของ บี เอส เนี่ยครับการหาคลื่นจากลมเนี่ยครับมันใช้ wind speed ไปหาไปหาไปหาความสูงคลื่นนะครับซึ่งอันเนี้ยต้องใช้ wind นะครับหลักๆเนี่ยมันควรจะใช้ wind ที่สามชั่วโมงเป็นหลักนะครับเนื่องจากว่าการจะทำให้คลื่นเกิดได้เต็มเต็มรูปแบบนะครับมันต้องใช้เวลาระยะเวลายาวนานพอสมควรนะครับแต่อันเนี้ยในกรณีที่ของเรามันบ่อเราเล็กๆนะครับไอ้พวกนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของกระแสน้ำนะครับกระแสน้ำอันเนี้ยครับปกติครับเราต้องดูการอัตราการเปิดปิดการใช้งานของบ่อน้ำนะครับว่าบ่อน้ำเนี่ยมันมีการกระแสน้ำเข้ากระแสน้ำออกเท่าไหร่และคำนวณเป็นค่าเฉลี่ยต่อหน้าตัดซึ่งเท่าที่ทำมาเนี่ยไอ้ตัวกระแสน้ำเนี่ยมันแทบไม่มีผลเลยนะครับอันนี้ก็เป็น load หลักๆที่จะเข้าโครงสร้างส่วนหลักส่วนที่เหลือครับจะเป็น load ที่เข้าตัว floating นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว load จาก พี วี นะครับซึ่ง load จากตัวแผงโซล่าเนี่ยมันมีน้ำหนักค่อนข้างน้อยแล้วกันนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ก็อยู่แค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับนอกจากนี้นะครับก็มีน้ำหนักของตัวมันเองนะครับแล้วก็อาจจะมีน้ำหนักของไอ้ตัวองค์ประกอบนิดหน่อยหลักๆเลยอาจจะมีอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นหลักๆเลยก็คือน้ำหนักของอินเวอร์เตอร์ นะครับอินเวอร์เตอร์ลูกหนึ่งนะครับหนักประมาณ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างหนักแล้วกัน นะครับ นอกจากนั้นก็มีน้ำหนักของ live load นะครับแล้วก็ walkway นะครับแล้วก็อาจจะมี accidental load นะครับในกรณีที่เกิดความเสียหายนะครับต่อโครงสร้างของเรานะครับแต่ว่าลักษณะแบบนี้ accidental load ส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างน้อยแล้วกัน นะครับนอกจากนั้นก็จะมี creep ของ foundation แล้วก็ตัว pre-stressing load ก็คือ load ที่เกิดปกติเวลาเรา เราผูก mooring นะครับเราจะดึงให้ตึงนิดนึงนะครับเราต้องพิจารณาในส่วนนี้ด้วย นะครับส่วนข้อมูลที่เราใช้ในการออกแบบนะครับหลักๆเลยก็คือ tidal อันนี้เราหมายถึงระดับน้ำความ ความสูงต่ำแล้วกันนะครับความสูงต่ำของไอ้ตัว ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วน bathymetry นะครับก็คือ ระดับท้องน้ำนะครับ แนะนำนะครับให้ทำทำ bathymetry นะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าบ่อน้ำความจริงมันลึกไม่เท่ากันตลอดนะครับบางทีมันสูงต่ำหนึ่งเมตรหรือครึ่งเมตรเนี่ยก็มีผลต่อการต่อการกำหนดความตึงของเส้นเชือกแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวข้อมูลธรณีเทคนิคนะครับก็แนะนำให้เจาะดินนะครับไม่ใช่เฉพาะเจาะข้างๆนะครับ เราเจาะ บริเวณในบ่อเลยก็จะยิ่งดี นะครับการเจาะในบ่อนะครับมีข้อเทคนิคแนะนำนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าเราไม่สามารถเจาะในบ่อได้เนื่องจากว่าน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำให้ใช้ grab sample นะครับก็คือ grab เป็นเหมือนกับคล้ายๆที่ตักดินนะครับแล้วก็ grab ตัวอย่างขึ้นมาก็ยังดี นะครับ นะหรือว่าเราใช้ piston corer ก็ได้นะ piston corer ก็คือเป็นกระสวยแล้วก็ทิ้งลงไปในน้ำนะครับแล้วก็ แล้วก็ ยาวประมาณครึ่งเมตรนะครับแล้วก็ดึงตัวอย่างขึ้นมานะครับ ลักษณะเราก็สามารถเก็บตัวอย่างมาได้ไอ้ตัว geotechnical information เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันมีผลมากต่อการออกแบบแล้วกันนะจะ optimize ไม่ optimize เนี่ยขึ้นอยู่กับตัว geotechnical ข้อมูลธรณีเทคนิคเลยนะครับและเรื่องสุดท้ายก็คือตัว floater capacity นะครับก็คือตัว ตัวทุ่นนะครับว่ามันมีรองรับได้น้ำหนักได้เท่าไหร่ปัจจุบันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นกันอีกรอบนึงปัจจุบันทุ่นที่เราใช้ตอนนี้ครับมันจะเป็นทุ่น เอช ดี พี อี นะครับซึ่งมีความหนานะครับความหนานะครับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร นะครับทุ่น เอช ดี พี อี นะครับที่มีความหนา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ใช้หลักอะคิมิดีสนะครับในการคำนวณนะครับน้ำมีความหนาแน่น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนาะถ้ามันจะจม ยี่สิบถึงสมมุติว่าทุ่นเราหนา ยี่สิบห้า เซนติเมตรแล้วกันนะครับ ถ้ามันจะจมทั้งแผ่นเนี่ยครับมันก็แปลว่ามันจะรับแรงได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร นะครับสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร นะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างจะเยอะเกินความต้องการแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราพิจารณาตัวตัว แผงโซล่านะครับ ซึ่ง มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ เราก็จะเหลือ reserve นะครับ อยู่ถึงประมาณ สองร้อย สามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ซึ่งไอ้ส่วนเนี้ย ถ้าเราใช้ไปเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะลอยขึ้นมาเยอะเลยครับ แทบจะไม่จมเลยแล้วกัน นะครับ ไอ้ไอ้อันเนี้ยส่วนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวแล้วกันนะครับ ก็คือว่าที่เขาทำเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับ มันมี requirement ของงานเขื่อนของ อี แก ที แล้วกันเนาะเขาบอกว่ามันจะต้องรับ live load ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ เขาก็เลยเผื่อไว้นะครับเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะผ่าน requirement ของ อี แก ที สำหรับโครงการเขื่อนขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการออกแบบแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น flowchart ที่ผมเอามาจากยืมมาจาก เอ็ม ไอ ที Courseware แล้วกันนะครับ นะ ถ้าเราดูง่ายๆนะครับ ผมขอแบ่งเป็น สอง ส่วนแล้วกันนะครับ มีส่วนที่อยู่ด้านล่างกับส่วนที่อยู่ด้านด้านกลางแล้วก็ด้านบนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเขาจะเริ่มจากการหา design environment ก่อนก็คือตัวกระแสลมกระแสน้ำนะครับ นะแล้วก็ตัวคลื่นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเราสามารถทำเป็น steady environmental load เนี่ยเราสามารถทำ static mooring analysis ก็คือคำนวณมือในลักษณะที่เป็นเชิงคำนวณมือก็ได้นะครับ โดยใส่ load เป็น sustain load เข้าไปในการวิเคราะห์ของเรานะครับ แล้วก็หาจำนวน mooring ที่เราใช้นะครับ หรือเราจะใช้ตัว wave frequency motion ทั้งในกรณีที่เป็น high แล้วก็ low frequency อันนี้เป็นอันนี้เป็นสร้างของ Naval Architect นะครับ ก็คือว่าเขาจะใช้เทียบกับว่าไอ้โครงสร้างของเรานะครับ wave frequency motion อย่างเช่นแพลตฟอร์มอันนี้ครับก็จะเป็น wave high wave frequency motion แต่ถ้าเกิดเป็นตัว floating structure ขนาดใหญ่เนี่ยมันจะเป็น low frequency motion นะครับ อันเนี้ยสองอันเนี้ย ที่เรารวมกันก็คือเราทำการวิเคราะห์ ลักษณะเป็น finite element นะครับ โดยใช้ deflection theory เข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อหาแรงตึงในเส้นเชือกของเรา นะครับ แล้วก็ลองดูที่ว่าแรงตึงที่เกิดขึ้นในเส้นเชือกของเรา หรือเชือกลวดของเรานี่เป็นเท่าไหร่ นอกจากเลยนอกจากนี้แล้วนะครับ ในกรณีที่เป็นงาน offshore ส่วนใหญ่เนี่ยครับเขาจะแนะนำให้เราเรียกว่าเราจะต้องพิจารณา damage condition damage condition เนี่ยก็คือเชือกลวดของเราเนี่ยขาดไป นะครับ วิธีการวิเคราะห์เนี่ยตามมาตรฐานเนี่ยเขาบอกว่าให้เชือกลวดเนี่ยขาดเส้นหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะ critical ในงาน offshore ที่เชือกลวดของเราเนี่ยหรือว่าจุดยึดโยงของเราเนี่ยมันมีไม่กี่เส้นนะครับหกเส้นแปดเส้นนะครับ แต่ในกรณีนี้ครับเชือกลวดของเราหนึ่งเกาะนี่มีสี่สิบห้าสิบเส้นนะครับ ในการพิจารณาแบบนี้ก็ อาจจะมีผลน้อยแล้วกัน แต่ก็ยังมีผลนะครับ จะต้องใช้ในการพิจารณาเหมือนกันนะครับ เพราะอย่างเช่นถ้าเกิดเชือกหูหนึ่งมันขาดถูกป่ะครับ ถึงเรามี ยี่สิบ เส้น แต่ว่าถ้าเชือกอันนึงมันขาดนะครับ โหลดมันจะกระจายไปที่หูอื่น นะครับ มันทำให้หูอื่นขาดตามไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาเหมือนกัน นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ทำให้เกิดการวิบัติในทันทีนะครับ แต่มันอาจจะทำให้เกิดการเสียหายเนี่ยเป็นทอดๆกันออกไปได้ นะครับ